นี่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Orthwanwaan ค่ะ มาเจอกลุ่มแพะไหมคะ แพะหรือแกะคะ แพะไหม เอาหน้าเนาะ อันไหนก็อันนั้นเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มีหลายตัวอยู่นะ สงสัยซะและเสียง Orthwanwaan ไปรบกวนเขาหรือเปล่า เขาพากันนอนอยู่ดีๆนะเนี่ย Orthwanwaan มารบกวนเขา อุ้ย นกตัวนี้ก็มากำกับเวทีอีกต่างหากค่ะ มีหลายตัวอยู่นะคะ นี่ก็น่าจะสองแม่ลูกหรือเปล่า คู่ฉันคู่ฉัน ให้ไออุ่นซึ่งกันและกัน น้องคนนี้ก็จะมาเดินอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินอยู่นี่ นี่ นี่ จะไปไหน จะไปไหน เธอจะไปไหนเธอ จะไปไหน ค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เอาแพะเอาแกะมาฝากนะคะ <laughs> ค่ะ ก็เอาแค่คลายเครียดนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าเอาจริงจังนะคะ เอาแค่คลายเครียดไปค่ะ ดูเพื่อผ่อนคลายค่ะ นี่ น้องน่ารักออกโถจะว่าไป น้องนั่งอยู่ใต้บรรยากาศ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ได้ประมาณนี้เลยเพื่อนๆค่ะ สุดยอดสวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Orthwanwaan ต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรใหม่ๆ ติ๊งต้องติ๊งต้องไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ